แซ่บแท้ บ่ขม สวัสดีจ้า มื้อนี้ค่ะอีหมา แนะนำเมนู บักลิ้นไม้ ก้อยบักลิ้นไม้จ้ารู้จักไหม <laughs> อันนี้ก็คือหน้าตาของบักลิ้นไม้จ้ะนี่เลย จ้ะภาษากลางเนาะเขาเอิ้นว่า ลิ้นฟ้าเนาะหรือว่า ต้นเพกา กะอีกินมากก็ได้ใบก็ได้เนาะใบอะเอาไปกับตำส้ม จังซี่เลยแซ่บอีหลี บ่เชื่อลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ แล้วก็คันผู้ใด แบบว่ากินอันเนี้ย คือว่าแบบเก่งสุดๆอะ เพราะว่ามันขม แต่คิดว่ามันบ่สู้บอระเพ็ดเนาะบอระเพ็ดน่าจะขมกว่า แล้วก็สะเดาน่าจะขมกว่า แต่อันเนี้ยก็คือแบบ กินก็คือ มันก็แล้วแต่คนมักเนาะ ก็แล้วแต่คนมักนั่นแหละ ก็คันผู้ใดมักขมมันก็อีแบบรสชาติซื่อๆเนาะก็กินได้สบายๆคันผู้ใดบ่มักกินขมบ่ได้ซั้นนะคันอยากลองอยากจั่งใดก็ไปลองซิมเบิ่งไปแต้มเบิ่งเนาะ แล้วก็รสชาติมันเป็นจั่งใดก็ลองมาเว้ามาคอมเมนต์สู่กันฟังเนาะ <laughs> จ้ะเราก็อิไปกินเมนูก้อย บักลิ้นไม้นะจ๊ะก็ไปกันเลย นี่เอามาแช่น้ำปลา อันนี้พ่อเฮ็ดมาให้จากเมืองเลย พ่อส่งมาให้ ได้กินไหวเติบอยู่ แล้วก็ มีอันนี้พร้อมจ้า มะเขือเหลืองจ้า ผู้ใดเคยกินมะเขือเหลือง ย้ำแล้วมันหอกหอกหอกนะ เปาะๆดีจัง แล้วก็เอามาเอา เราก็มาย่างเนื้อใส่ คันใส่ข้าวคั่วใส่นั่นนะก็แซ่บแฮ่งแซ่บแต่อันนี้บ่มีข้าวคั่วก็เลยบ่ได้ใส่ <laughs> เนี่ย เนื้อหมูอันนี้เนื้อหมู แล้วก็คนใส่กัน เรียบร้อยเนาะ ไปแล้ว กะผู้ใดเนาะ มักเมนูซะนี้เนาะ ก็ลองไปเฮ็ดกินกันเบิ่งเนาะ ลอง คันผู้ใดอยากลองแบบบักลิ้นไม้มันเป็นรสชาติซะใดเนาะ <laughs> ก็ลองเอาไปเฮ็ดกินเนาะ ก็คืออีบอกเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งก็คือเอาบักลิ้นไม้อะไปเผาแม่นบ่ เผาๆ แล้วก็ไปล้างน้ำ แล้วก็คั้นน้ำ คั้นน้ำของบักลิ้นไม้อะออก แล้วก็เอาไปแช่เกลือ แช่น้ำปลาเนี่ย แล้วก็คั้นอีกเทื่อหนึ่ง มันก็อีรสชาติอันรสขมมันก็สิเบิดไปเนาะ แบบ แต่มันก็อีมี ยังคงมีรสขมอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็อีบ่ขมหลาย จ้า คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า วันนี้กะลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย